สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ครับวันนี้อยู่กับผมครับนโก้จากช่องนโก้อุจิซังฟิชชิ่งครับผม วันนี้ก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาออกหมายตกปลาคลองธรรมชาติครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ คลองเจ๊กฝั่งไทรน้อยครับผม จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ นาๆหลายคนก็มาตกค่อนข้างที่จะบ่อยครับผมเป็นแต่ก่อนก็เป็นหมายดังหมายหนึ่งครับผมก็ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะปลาก็เริ่มห่างตัวกันครับ ก็ ไม่ค่อยตัวเยอะเหมือนแต่ก่อนครับผมก็เริ่มซาซาแล้วครับผม สำหรับปลาครับผม ครับผมก็วันนี้ก็ออกมาก็ค่อนข้างที่จะสายครับผมก็ออกมาก็ เที่ยง 40ครับผมก็ ประมาณ บ่ายโมงแล้วครับเกือบจะบ่ายโมงแล้วครับผม ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีตัวมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่าครับผมจะมีไซส์โบโบหรือว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับผมก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมครับวันนี้เหยื่อที่ผมนำมาใช้ครับผมเหมือนเดิมครับผมก็เป็นเหยื่อผสมพร้อมตกของมัดจุกครับผม ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมสำหรับพี่ๆนะในที่ ไม่ทำเหยื่อตกปลาใช้เองครับผมก็มีติดไม้ติดมือไว้ไว้ใจได้แน่นอนครับผม สำหรับเหยื่อมัดจุกครับผมก็จะมีวางจัดจำหน่ายอยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาเดชาฟิชชิ่งครับผม เดี๋ยวผมก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อให้ พี่ๆนาตามนี้เลยครับผม ตรงนี้ก็ น้ำก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับผมก็ต้องมานั่ง ติดถนนครับผมก็ เสียงรถอาจจะดังไปนิดนึงครับผม สำหรับวันนี้ก็ อากาศก็ค่อนข้างจะดีครับผมก็มีแดดอยู่ครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะมีตัวมีแต้มเยอะแค่ไหนครับผม ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมก็ เดี๋ยวผมจะไปลงเบ็ดไม้แรกครับผมก็ประมาณเที่ยง 45ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยน่าจะมีเวลาสักประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เดี๋ยว มาลงเหยื่อไม้แรกแล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมรับชมบรรยากาศหน้าหมายกันเลยครับไปครับ เปลี่ยนไซส์สวยถึงแนมครับผม ไซส์สวยเลย วันนี้แต้มแรกครับผมสวยๆเลย ไปฝ่ามือครับผม โอ้หมาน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  โอ้ครับผม สวย แต้มครับผมสวยๆครับผม อัน 3-4 นิ้วครับผม โอ้แต้มสวยครับแต้มนี้ โอ้ นี่ครับผม แต้มสวยครับแต้มนี้ สวยเลย คันนั้นก็กินครับผม เดี๋ยวไปดูคันนั้นต่อครับผม ปลาทูครับผม ใส่3 นิ้ว เดือดครับเดือดเดือดเดือดเริ่มเดือดแล้วครับ แต้มครับผม เพียนแต้มสวย ครับผมตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับผม วันนี้ปลาก็กินค่อนข้างที่จะห่างนิดนึงครับผมก็สู้กันตอนนี้ 4:50แล้วครับผมเกือบจะ5 โมงแล้วครับผมก็สู้กันประมาณ5 ชั่วโมงได้ครับผมก็สู้ให้สุดครับผม <laughs> สู้จนสุดครับผมแต่ปลาก็จะกินช่วง บ่ายแก่ๆครับผมประมาณบ่าย 3-4 โมงประมาณนี้ครับก็เริ่มจะเดือดเดือดหน่อยครับผม ช่วงบ่ายโมงมาถึงบ่าย 2บ่าย 3ก็เรื่อยๆครับผมแต่ก็ไม่ค่อยจะกินถี่เท่าไหร่ครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่าผลงานวันนี้น้าโก้จะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนครับผมก็ อันนี้ก็เป็นไม้สุดท้ายแล้วครับผมก็ลงไม้สุดท้ายแล้วเหยื่อก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็อุปกรณ์บางส่วนผมก็ได้เก็บ ไว้เป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวมาดูผลงานครับว่าวันนี้ จะได้มากน้อยแค่ไหนครับผม นี่ครับผม ผลงานวันนี้ ประมาณ20 แต้มครับผม ตะเพียนก็ ประมาณ10 แต้มครับผมก็ค่อนข้างที่ได้เยอะครับผมก็ มีไซส์ดีครับผม ก็มีตะโกกมีปลานิลไซส์ดีๆ2 ตัวครับผม ประมาณนี้เลยครับผมพอได้กับข้าวครับผมวันนี้ นี่เลยครับผมผลงานวันนี้ พอได้กับข้าวครับผมวันนี้ ก็มีไซส์ดี2 ตัวครับผม ปลานิลไซส์ดี2 ตัว จากนั้นก็เป็นตะเพียนแล้วก็ปลานิลเล็กครับผมประมาณ ปลานิลน่าจะประมาณ5 แต้ม6 แต้มครับผมประมาณนี้ครับผม นี่ครับสภาพหมาย รถก็จะจอดด้านนี้ได้เลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาหมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับผม สำหรับ EP หน้าครับผมน้าโก้จะไปไหนก็ ฝากติดตามไว้ครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ